สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ช่องผ้าทอสุโขทัย จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอซิ่นหมักโคลนนะคะ มีหลายราคานะคะ ลองดูว่าจะถูกใจลายไหนกันบ้างนะคะ ชุดนี้เซตนี้คลิปนี้เราจะปูกาวทั้งหมดนะคะ ทุกผืนนะคะที่โชว์วันนี้เราจะโชว์ผืนแรกก็คือจะเป็นงาน สามจกนะคะสามจกของหมักโคลนก็คือตรงเชิงเอามาเย็บต่อกันสามจกนะคะ วันนี้จะมีอยู่ผืนเดียวนะคะ จะมีอยู่ผืนเดียวสีออกแนวประมาณโอรสไข่ไก่นะคะ โอรสไข่ไก่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นสามจก ที่เราต่อ สามจกนะคะ ต้องดูด้านข้าง เป็นเชิงหมักโคลนที่เราเห็นแต่ด้านล่างนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราเห็นแต่ด้านล่างกันนะคะ แล้วเราเอามาต่อเย็บต่อกัน3ชั้นนะคะ เย็บต่อกัน3ชั้นนะคะ สีไข่ไก่ สวยงามนะคะ เย็บต่อกัน3ชั้น อันนี้ปูกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ มีน้ำหนักทิ้งตัวนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ ผืนนี้ 2,500 บาทนะคะ ผืนนี้สวยๆค่ะ ค่ะผืนแรกผ่านไปค่ะ ผืนแรกผ่านไปนะคะ ผืนที่สองมาแล้วค่ะลายดาวกระจายนะคะ ลายดาวกระจายสีออกโทน เทา นะคะ เทาสว่างค่ะ ตัวนี้จะเป็นออก ลายดาวกระจายยกดอกสีเทา เทาหรือสีเงินก็ได้นะคะ จะเรียกว่าเป็นสีเงินก็ได้นะคะ พื้นออกประมาณ เทาๆค่ะ สีเงินหรือสีเทานะคะ ลายดาวกระจายนะคะ เชิงก็จะเป็นน้ำอ่างนะคะ ลายน้ำอ่าง ก็จะประมาณออกสี ออกเทาเทาเทาคลาสสิกนะคะ ตัวนี้ สีออกโทนเทา นะคะ ยกดอกสีเทา พื้นสีออกเทาอ่อนๆนะคะ เป็นลาย ดาวกระจายนะคะ เล็กๆนะคะ เป็นดาว เป็นรูปดาวเล็กๆนะคะ สีสวยนะคะ สีโทนเทาค่ะ สีโทนเทานะคะ ปูกาวแล้ว นะคะ ปูกาวแล้ว สวยนะคะ สีนี้คลาสสิก สีหวานๆ ดูใกล้ๆ ประมาณนี้นะคะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่ 2,200 บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,200 บาท ผืนต่อไปวันนี้เรามีเยอะค่ะ ต้องไปเร็วๆค่ะอันนี้จะเป็นประมาณสีฟ้าน้ำทะเลมาอีกแล้วนะคะฟ้าน้ำทะเลท่านใดที่พลาดคลิปอื่นๆนะคะ มาใหม่อีกแล้วนะคะสีฟ้าน้ำทะเลลายดอกบัวนะคะลายดอกบัวฟ้าน้ำทะเลลายดอกบัวนะคะ เชิงก็สวยๆเชิงก็จะคล้ายๆกันนะคะ ปูกาวแล้วนะคะ ฟ้าน้ำทะเลค่ะ สีฟ้าน้ำทะเลนะคะท่านใดสนใจทักทายกันมาได้นะคะ 2,200 บาทนะคะ 2,200 บาท มีหลายราคา อันนี้มาอีกแล้วนะคะราคาเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับอันนี้นะคะขึ้นอยู่กับความยากง่ายและก็ลวดลาย นะคะ ความยากง่ายในการทอผืนนี้จะเป็นประมาณสไตล์ซิ่นเกี๊ยะหมักโคลนนะคะลายดอกมะลิค่ะยกดอกสีน้ำตาลทองนะคะ ยืนพื้นสีแดงค่ะ ยกดอกสีน้ำตาลทองก็จะเป็นเชิงประมาณนี้นะคะ ผืนนี้ก็ปูกาวแล้วเหมือนกันนะคะราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะ เป็นซิ่นเกี๊ยะลายดอกมะลินะคะที่เห็นเป็นลายนั่นคือลายดอกมะลินะคะ สวยนะคะ ออกมาสดใส นะคะสีน้ำตาลทอง ป้องแดงค่ะโอ้ย ป้องแดงนะคะนี่ค่ะ 2,500 บาทนะคะ 2,500 บาท ราคาจะต่างกับความยากง่ายนะคะ อันไหนทอง่ายอันไหนลายยากทอยากอันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะสีแดงท่านใดที่พลาดสีแดง เป็น ดอกบัวนะคะลายดอกบัว นะคะสีแดงนี่ออกบ่อยขายดีนะคะสีแดงเชิงก็ประมาณนี้ค่ะไม่ใช่พื้นสีดำนะคะพื้นสีขาวครีมนะคะพอทอออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สวยๆนะคะลายสวยนะคะลายดอกบัว ค่ะ ลายดอกบัวนะคะ 2,200 บาทนะคะผืนนี้ 2,200 บาท มาอีกแล้วสีน้ำตาล ผืนนี้ก็สวยนะคะลายดอกบัวเหมือนกันนะคะลายดอกบัวค่ะ น้ำตาลทองนะคะยืนพื้นสีเปลือกมังคุด นะคะสีน้ำตาลทองนะคะยืนพื้นสีเปลือกมังคุดนะคะสวยทั้งผืนนะคะสวยทั้งผืนอันนี้จะมีหลายผืนหน่อยนะคะท่านใดพลาด นะคะ สีน้ำตาลทองหรือสีทองที่ยกดอกสีทองนะคะ โอเคนะคะผืนนี้ราคาอยู่ที่ 2,200 บาทนะคะปูกาวแล้วทุกผืนนะคะ 2,200 บาท 2,200 บาทอันนี้มาอีกแล้วค่ะสีลายดาวกระจายนะคะสีเทาเทาแบบนกพิราบนะคะหลังนกพิราบนะคะสีเทา เทาเข้มกว่าเมื่อกี้นะคะ เทา เทาประมาณนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,200 บาท เทาหลังนกพิราบอะค่ะเทานี้ค่ะ เทาสวยนะคะ เทาคลาสสิก 2,200 บาทนะคะผืนนี้ไปเร็วๆนะคะมีหลายผืนนะคะ โอเค ผืนนี้มาอีกแล้วนะคะสีออก ชมพูชมพูนะคะสีชมพูอ่อนๆชมพูอ่อนๆนะคะชมพูอ่อนๆลาย ดอกดาวกระจายนะคะลายดอกดาวกระจายชมพูอ่อนๆนะคะดูดีๆ สวยนะคะอันนี้ลายคมชัดแล้วก็สียกดอกประมาณสีชมพูอะค่ะ สีชมพูนะคะ ดูกับแสงไฟมันก็จะสว่างไปหน่อยนึง สีชมพู ชมพูเลยค่ะชมพูอมม่วงๆนิดๆ สีชมพูเดี๋ยวนะคะหามุมกล้องให้ชัดแล้วจะได้สีชมพู ผืนนี้ก็ราคาอยู่ที่ 2,200 บาทนะคะ สีออกประมาณชมพูนะคะชมพูอ่อน ชมพูอ่อนๆ นะคะชมพูอ่อนๆนะคะผืนนี้ หวานทั้งผืนเลยนะคะสีหวานหวานทั้งผืนเลยนะคะชมพูนะคะ ชมพูอ่อนนะคะท่านใดสนใจชมพูหวานหวานชมพูอ่อนๆนะคะ ผืนนี้ตอบโจทย์นะคะ ชมพูหวานหวาน ราคาอยู่ที่ 2,200 บาท ชมรายละเอียดใต้คลิปนะคะหรือว่าชมรายละเอียดท้ายคลิปนะคะ สอบถามรายละเอียดได้นะคะ ค่ะ 2,200 บาทนะคะ